สวัสดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ พามาชมงานนี่ครับ งานใดครับพี่น้องครับ งานไหนครับ งานใดครับ งานสะพานพระราม8ครับพี่น้อง ปีนี้ก็ของกินเยอะแยะมากมายคือเก่าครับ เครื่องเล่นบ่ค่อยมีเด้อพี่น้อง เครื่องเล่นบ่ค่อยมีครับ นี่ครับสองฝั่งเป็นร้านอาหารนะครับ เยอะแยะมากมายเลยครับ เลือกกินบ่หวาดบ่ไหวครับพี่น้อง ทอดไก่นะครับ โอ้ย ยำของทะเลเยอะแยะครับ คนมาย่างหลายครับผม เนี่ยครับ มีหลายร้านครับให้เลือกชมครับ นี่ครับ งานสะพานพระราม8ครับ เริ่มมาได้ 3-4 มื้อแล้วครับ นี่ครับ สายไหมก็มีครับ นี่ครับปลาหมึกนะครับ ไข่ปลาหมึกนะครับ เยอะแยะครับเยอะแยะไส้กรอกอีสานก็มีครับ นี่ครับไส้กรอกอีสานนะครับร้านนี้นะครับ น่ากินบ่ครับพี่น้องน่ากินบ่นี่ครับ
คุณแม่
ไส้กรอกอีสานครับ
ไม่ต้องไป
นะครับโอ้
แม่ไม่ให้ลูกไปกับ
เยอะแยะครับของกินครับ คลิปนี้รีวิว
แต่ฟ้าไปทำงานนะคะ
อาหารนะครับ
ก็ไม่ต้องไปไง
เดินชมอาหารครับพี่น้องเนาะของกิน
ไม่ได้ค่ะฟ้าต้องไป
นะครับ นี่ครับ
ฟ้า
เกี๊ยวไก่นะครับข้าว
ฟ้าอยากจะเห็นแม่ตายใช่ไหม
มันไก่ก็มีนะครับข้าวหมกไก่นะครับนี่
ฟ้าก็รู้อะว่าแม่เกลียดพ่อ
ครับข้าวหมกไก่แซ่บๆครับทอดไก่ก็เป็นตาแซ่บบ่ครับนี่ครับทอดไก่ข้าวเหนียวฮ้อนๆครับ
นี่ฟ้าลืมไปแล้วเหรอฟ้าไม่ลืมค่ะ
เนี่ยครับ
แม่บอกฟ้าตั้งแต่เด็กฟ้าจะลืมได้ไงคะ
ร้านนี้ขนมคัสตาร์ดนะครับ
นี่ฟ้าประชดแม่ใช่ไหม
นี่ครับเดินไปเรื่อยครับขนมเบื้องก็มีครับ
ฟ้าไม่ได้ประชดค่ะ
เลาะครับเลาะหาของกินแซ่บ
แม่บอกฟ้าตั้งแต่ฟ้าจำความได้
ๆนะครับอันนี้แวะซื้อก่อนครับ
ว่าแม่เกลียดพวกมัน
แวะซื้อ
เกลียด
ทอดไก่ก่อนนะครับ
แม่เกลียดคุณชาย
คนหลายครับนี่ครับเดินมาเรื่อยๆครับ คนจะหลายช่วงทุ่ม 2 ทุ่มนี่ครับคนหลายครับผมนะ เดินกันสนั่นเลยครับนี่ครับ
คิดเหรอ ว่าจะมาจริงจังกับฟ้า
สองฝั่งเลยนะครับอันนี้นะครับจะเป็นซุ้มเป็นเต็นท์นะครับเนาะก็มาจัด
เกษลาไง
อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นเสื้อผ้าฝั่งหนึ่งเป็นของกินเนาะครับพี่น้องเนาะ
จะแย่งผู้ชายจากญาติตัวเองอย่างนั้นเหรอ
ครับ เดินเดินครับ เดินต่อครับนี่เดินต่อ ยังบ่สุดครับยังบ่สุดเดินไปอีกครับเดินไปอีก นี่โอ้ส่วนมากเป็นยำนะครับของยำเยอะนะครับครับร้านน้ำนะครับน้ำอัดลมเย็นๆนะครับก็เดินไปครับปิ้งไก่มีนะครับ เดินไปอีกครับเดินไปอีก นี่ครับมีให้เลือกครับ
ทำอะไร
สุดยอดครับ ก็เดินไปอีกครับนี่ครับนะครับสะพานอยู่ข้างบนนะครับเนาะเดินไปเดินไปนะครับ
เอ้า